ช่วงนี้ห่างหายการทำคลิปไปหน่อย ต่างคนต่างมีภารกิจกัน
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ก็ไม่ได้อัปเดตฟาร์มนานแล้วพี่น้ำ
ใช่ใช่ใช่ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่นาวรพีภัทร Channel
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่น้ำรพีภัทร Channel วันนี้เหมือนเดิมอยู่ที่ฟาร์ม
ครับ
ช่วงนี้ห่างหายการทำคลิปไปหน่อย
อ่าฮะ
เพราะว่าเราก็ต่างคนต่างมีภารกิจกัน
ใช่ครับ
จะโอกาสจะมารวมตัวกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ นานๆครั้ง
อือฮึ
วันนี้ก็ไม่ได้อัปเดตฟาร์มนานแล้วพี่น้ำ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยแบบว่าวันนี้ก็คือมันแยกกันไปทำหลายอย่างผมเองก็ตอนนี้เริ่มกลับมาถ่ายละครแล้ว
โอ้โหเยอะเลยช่วงนี้
เริ่มถ่ายละคร
ล่าสุดจบไปที่เป็นคุณหลวงไม่โอ้โห
คุณหลวงโอ้โห
เรตติ้งดีมากเลยนะ
บอกว่าคุณหลวงบ้ากามมากเลย
<laughs> โอ้เล่นเล่นย้อนแย้งกับตัวเองมากเลย
ใช่ครับซึ่งเป็นคนรักครอบครัวนะฮะ
ครับ
ก็มีหลากจริงๆเป็นบทนักแสดงเนี่ยคือมันก็บทหลากหลาย
ต้องเล่นได้หมด
หลากหลายก็ตอนนี้ก็มีถ่ายที่เสร็จไปแล้วก็มีเรื่องเหมันตะวันรอน
ยังออนยัง
ยังเร็วๆนี้กำลังอยู่ในช่วงตัดต่ออยู่แล้วก็ตอนนี้เริ่มเรื่องใหม่อีกแล้ว
เร็วๆนี้ ไอ้เรื่องที่ถ่ายที่ถ่ายเมื่อวานถ่ายนี่เรื่องอะไร
ที่ว่า เรื่องพ่อจ๋าแม่อยู่ไหน
จริงไหมเนี่ย
จริงจริงพ่อจ๋าแม่อยู่ไหน
ชื่อละคร
เฮ้ยแต่เป็นละครดราม่าผมทำเสียงเองคือเด็กไงครับคือเขาพลัดพรากคือแม่เขาโตมาโดยการเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วแม่เขาอยู่ไหนคือสุดท้ายเนี่ยมันคือมีปมในใจของเด็กเป็นดราม่า
อ๋อ แล้วคุณเล่นเป็นอะไร
ผมเล่นเป็นพ่อแต่ว่าเป็นพ่ออีกครอบครัวหนึ่ง คือมันมีสองครอบครัวแต่เรื่องนี้มันต้องไปดูจริงๆแล้วคือแต่สองครอบครัวเนี่ยเขามีความเกี่ยวโยงกันโดยมีตัวละครตัวกลาง
อ๋อ
ที่เป็นสื่อนำทำให้สองครอบครัวเนี่ยได้
อ๋ออันนี้เป็นดราม่าเลย
ดราม่าแต่ได้เป็นเสียงเด็กพ่อจ๋าแม่อยู่ไหน
โอ้โห
<laughs> ดูไม่ค่อยดราม่า
น้องสายปะเนี่ย
เราทำเราไปดูไม่ค่อยน่าว่าแต่ก็ทุกๆเรื่องก็บทหลากหลายมีทั้งบู๊ด้วยมีทั้งดราม่าด้วยมันก็หลากหลายสำหรับเรื่องละคร
เต็มที่เต็มที่เพราะตอนนี้คุณเป็นอิสระแล้ว
ใช่เป็นนักแสดงอิสระ
ไปได้หมด
ไปได้หมดทุกช่องครับ
ไปได้หมดทุกช่องขอให้เรียกมาเถอะนะ
ใช่ช่วงนี้ว่างอยู่มีคิวแก้จันทร์อังคารพุธที่เหลือว่าง <laughs> ก็วันนี้ว่าง
อ่ะ
ก็เลยได้มาอัปเดตหน่อยครับ
อัปเดตฟาร์มหน่อย อ่ะไปเดินไปดู
ไป
อันนี้คุณก็ ก็ยังเป็นคงผลิตนักกีฬาเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แล้วก็เลี้ยงควาย
อ่า
ทีนี้ควายเนี่ยเราไม่ได้อัปเดตกันนานมาก
เออ
ตอนนี้นะถ้าไปดูที่ฟาร์มเนี่ยจะเห็นเลยว่า
น้อยลง
<laughs> ไม่น้อยนะแต่ มันจะมีแต่รุ่นยางบัตรขึ้นมาแล้ว
ยังบลัดยังบลัดยังบลัด
ยางบัตรขึ้นมาแล้วเพราะว่า
ก็ตอนนี้ก็คือสาวๆแม่ใหญ่
ตอน รุ่น แม่เอาไล่ทีละตัวเลยของคุณ
แม่ ใหญ่อ่ะแม่ใหญ่ตอนนี้มีสามตัว แม่อ่างเปา
แม่อ่างเปา
แม่ควายเผือกอะนะแล้วก็
ครับ แม่ควายเผือกอยู่
หยกมณี
แม่อ่างเปาอยู่ไหนก่อน
แม่อ่างเปากับหยกมณีเนี่ยอยู่ที่เดียวกันอยู่ที่ข้อ พี่อเนกตามสุภาพอยู่ที่อุทัยธานี
อุทัยธานี
ครับก็ไปผสมกับพ่อควายที่ชื่อว่าเจ้าแทนคุณ
โห
ก็ ก็อยู่ที่นั่น2ตัวอีก1 ตัวอยู่ที่นิลนีฟาร์มเขาใหญ่
อ่า อ่า
ก็คือดวงดาว
ดวงดาวอันนี้คือสามแม่ใหญ่
สามแม่ใหญ่แล้วก็มีสาวที่เป็นรุ่นแบบว่า2ปีกว่า3ปีที่เพิ่งฟันคู่แรกหลุดเนี่ย
อ่า อ่า
ก็มี2สาวก็คือวาสนา
วาสนา
ก็คือถ้าเคยเห็นก็เป็นควายคุณแจ็คเนี่ยแหละ
อ่า
แล้วก็กับผมของผมอีกตัวหนึ่งชื่อร้อมดาว ส่ง
อ๋อส่งไปวาสนากับล้อมดาวนี่เป็นรุ่นเจนเดียวกันเป็นรุ่นสองแล้วกัน
เจนเดียวกัน รุ่น2ก็จะไปอยู่ที่อยุธยา
อ่า อ๋อตอนนี้อยู่อยุธยาฟะ
ของข้อพี่เบิร์ดสอมีสุวรรณไปส่งไปทับกับเจ้ามาคะ
อ๋อ เจ้ามาค้านี่คือเป็นควายเผือกที่ได้รางวัลเยอะเลยนะ
ควายเผือก ใช่ได้รางวัลทั้งแชมป์แล้วก็แกรนด์แชมป์เยอะแล้วก็ตอนนี้เมื่อปีที่แล้วเขาได้ทับไว้หลายแม่เหมือนกัน
อ๋อของพี่เบิร์ต อ่า อ๋อ
ลูกเริ่มออกมามีผลงานซึ่งเราก็อยากจะมีควายเผือกที่มีทั้งความสวยงามวันหนึ่งอาจจะไปเดินสนามกับเขาได้บ้าง
เลอะ อืม อืม
ก็เลยส่งไปทับกับเจ้ามาคะในเจนต่อมา
อ่า
และที่เจนที่อยู่ที่นี้ก็เป็นเจ
เจนสามได้ไหม
น3 ประมาณรุ่น
เพราะว่ารุ่นไล่กันหมดเลยนะ
ไล่กันตัวนี้ก็ตัวใกล้นี้จะชื่อว่าใบเฟิร์น
ใบเฟิร์น
เป็นควายของแม่
ของแม่
ผมเอง
อ่า
ก็ตอนนี้ได้2ขวบแล้วได้2ขวบ
อืม
ก็อีกตัวหนึ่งชื่อดาวิกา
เดี๋ยว
ถ้าใครเคยเห็นจำได้จะอยู่ในคลิปของแจ็คแป๊บโฮ
ใช่ใช่ใช่ที่แจ็คแป๊บโฮเอาขึ้นรถตอนนั้นยังผอมๆบางๆอยู่เลย
ผอมๆตอนนี้โตมา
อ๋อ โอ้โหสมบูรณ์
สมบูรณ์น่าจะสูงสัก140 กว่าๆและจะแตะเกือบ50นะ 140
อืม คือตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นสาวรุ่นแล้ว
เป็นสาวรุ่น
พร้อมผสมพันธุ์แล้วนะ2 ปีนะ
ใช่แต่ถ้าเกิดเรามีตัวผู้จริงๆเราก็สามารถผสมได้แล้วนะแต่ผมเองอยากเลี้ยงให้เขาถึงในช่วงแบบว่าสัก3ปี
อ่า อ่า
3 ปีแล้วค่อยผสมก็เดี๋ยวก็อาจจะต้องทุบตั้งใจไว้ว่าตัวนู้นน่าจะ
อ่า
ผม ว่าจะทับไอ้เจ้าฟ้าประธาน
ฟ้าประทาน
อันนี้เป็นเขาเป็นสายของ เป็นหลานของทองตีนโตครับพ่อเขาเป็นลูกทองตีนโตก็ถือว่าศักดิ์เป็นหลานของเจ้าทองตีนโต
อ๋อ อ่า
ส่วนตัวนี้เป็นลูกของเทพมงคล
อ่า
ใบเฟิร์นนี่เป็นลูกของเทพมงคล
ใส่ฟ้าประทานไม่ได้เป็นลูกเบิ้มหรือว่าจะลองย้อนดู
ก็ ถือว่าห่างกันออกมาแล้วเพราะแม่ควายเขาเป็นแม่เผือกแต่ก็เนี่ยสองตัวนี้ก็เนี่ยใกล้ละ
อ่า เออเออ อ่าอ่าอ่ะ
เจนต่อไปที่จะผสมก็จะเป็นสองสาวนี้
เออ เออ
สองสาวนี้
ตอนเนี้ยอยู่ที่เนี่ยมีอยู่ห้าตัวอ่ะนี่สองสาวอ่ะมาลูกไปไปกินหญ้า
5ตัว สองสาว ออกมาลูกมา เดี๋ยวนี้ปล่อยกินข้างในเพราะว่าหญ้าข้างในเริ่มยาวพอฝนตกมาหน่อยนะ
เออ
มันธรรมชาติมันดีมากเลย
มัน
มันพอเวลาโดนน้ำฝนเนี่ยหญ้ามันแตกงามเขียวดีเราก็ครั้งนี้ก็ไม่ต้องไป
เออ ไปใช้เครื่องตัดเลย
ปล่อยข้างนอก ก็ยังคงตัดอยู่ให้กินในคอกด้วยมีเสริมด้วย
อ่า อ้าวมาข้อที่สองตอนนี้
คอกที่2ตอนนี้เหลือก็2ตัวอยู่2สาวเหมือนกัน
สองสาว
มีเผือกกับ
เจ้าเผือกนี่คือ
เป็นลูกของเทพพิทักษ์เจ้าเผือกนะชื่อว่าเหมยหลิน
เออ เหมยหลิน
เหมยหลินเจ้าเผือก
เหมยหลินนี่ชื่อจีน
เหมยหลินก็ดูเขาขาว
อ่า
ผมชอบดูใน
เออ
รายการอะไรเข้ามาดีครับอ่ะ
ก็ อ่าน้องเหมยหลิน
น้องเหมยหลินเขาขาวน่ารักดีแล้วก็เลยขออนุญาตเอาชื่อนะครับขออนุญาตเอาชื่อพอนึกแล้วดูขาว
เออเออ เออ เออ คืออันนี้เขาเรียกว่าให้เกียรตินะ
ขาวน่ารัก
เพราะว่าตั้งชื่อเป็นมงคลนะเป็นสัตว์
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนเจ้าตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกของ
แม่อ่างเปา
ไม่ใช่ครับ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
หลานเป็นหลานนางเปา
หลานอ่างเปาแม่หยกมณี
เป็นลูกของหยกมณีหยกมณีอันนี้ก็ได้2 ปีนิดๆเขาเกิดตอนช่วงเดือน วันใกล้ๆมาฆบูชา
นี่ นี่คือตอนนี้เขาสวยมากนะดึงจุงมา
กำลังสูงกำลังสูง
เออ
ก็ดูกระโดกกระเดกหน่อยเพราะว่ากระดูกหน่อยมาลุกมา
มา
ออกมาข้างนอกมา
นี่นะฮะจะให้ดูนะครับว่า ตอนอันนี้ก็เป็นเจนใหม่ที่พี่น้ำมาปั้นขึ้นมา
ใช่อันนี้เป็นลูกบิ๊กเบิร์ดกับแม่หยกมณี
อ่า อ่าใช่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 
ก็ตอนนี้ก็ได้2 ปีนิดๆแล้วครับ2 ปีนิด
โอ้โหดูดิ เนี่ยดูกระดูกดูกระดูกดูแข้งขาดูอะไรนะฮะ
ๆยังฟันน้ำนมอยู่
ยังพันน้ำนมอยู่ก็
ก็เดี๋ยวรออีกโอ้โตได้อีกครับโตได้อีกเพราะตอนนี้เนื้อยังไม่มาแต่โครงก่อน
ใช่อันนี้
นี่สองสาว
นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองเพราะว่า
เป็นควายกระดูกเป็นสายเลือดอุทัยร้อย
อุทัยร้อยเหล่าดีอะไรดีดูเดี๋ยวกล้ามเนื้อขึ้นแล้ว
ครับ อันนี้สาวมาใหม่
อันนี้ล่าสุดเลย
ครับลูกแสนอุทัย
ลูกแสนอุทัยนะครับป๋าแสน
แสนอุทัย
อันนี้ยังขวบหน่อยๆใช่ไหม
เพิ่งได้ขวบหนึ่งเพิ่งได้หนึ่งขวบ
เพิ่งได้ 1 ขวบเอง แต่ว่าสมบูรณ์จ้ำม่ำมากกล้ามนงกล้ามเนื้อดูดิดู
อ้วนอ้วนอ้วนแข้งขาใหญ่เห็นพวกพี่เขาออกอยากออก
อ๋ออยากตามพี่ไป
ใช่แบ่งมาจากเซกัส
อ้าว ตอนนี้ชื่ออะไร
ตัวนี้มันหุ่นมันจ้ำม่ำดีก็เลยตามยุคตามสมัยชื่อเมลอนเมลอนเมลอนดูจ้ำม่ำดีนะ
ชื่อเจ้าเมลอนนะครับ
เจ้าเมลอนน้องเมลอนเป็นเพศเมียทั้งหมดไปลูกไปพี่ๆเขาออกไปแล้วไป
มา มาลูกมา ไป โอ้ยยอดตีโอ้โห
เมลอนเมลอนเลย
โอ้โหนี่จะได้เห็นทั้งเจน1ที่ส่งไปผสมอยู่แล้วก็เจน2ที่ส่งไปผสมอยู่เหมือนกัน
ใช่
แล้วก็เจน3ที่จะเป็นอนาคตของ รพีภัทรฟาร์ม
ครับเลี้ยงต้อยไปเรื่อยเลี้ยงต้อย
มีตัวไหนที่คุณคิดว่าเฮ้ย เจน3เนี่ยเราจะสามารถส่งไปประกวดส่งไป ล่ารางวัลเหมือนที่เราเคยลุยมา
ตัวของแม่น่ะใบเฟิร์นน่ะ
ใบเฟิร์นนี่
ใบเฟิร์นผมดูทิศทางเขาจะดีแต่ว่าด้วยความที่เราเองเนี่ยเราเลี้ยงธรรมชาติมากเลย
อืม
แล้วก็ไม่ได้เลี้ยงแบบคือให้เขากินอิ่มเต็มที่นะโดยที่ไม่ได้
อ่า
อัดมันก็อาจจะดูไม่เต็มแม่อะไรเงี้ยแต่คือผมก็อยากเลี้ยงให้เขามันสุขภาพดี
อืม อืม
เน้นอาหารที่ธรรมชาติหญ้าฟางน้ำแค่นั้นพอ
อืม คือเราไม่ได้แบบว่าใช้ การเร่งให้เขาโตเร็วๆสมอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ให้พันธุกรรมเขาได้ทำงาน แล้วก็อาจจะรอเวลาหน่อยแต่ก็คืออาหารตอนนี้คือนอกจากกินธรรมชาติแล้วก็ถึงในนะตอนนี้เริ่มเข้าหน้าฝนใช่ไหมหญ้ามีจริงแต่ว่าก็ยังคง
ใช้หลักทำ ใช้ ครับ อ่า
เหมือนเดิมยังคงต้องหาตัดหญ้าเข้ามาให้เขากินในคอกตอนเวลาที่เขาอยู่ในคอกแล้ว
ก็เสริมก็มีทั้งฟางทั้งหญ้าสด
ครับ
แล้วก็พวก
หญ้าแห้ง
หญ้าแห้งที่เป็น
พืชอาหารสัตว์ใช่
เสริม เสริมโปรตีนเสริมอะไร
ครับ ก็จะมีให้เนี่ยให้กินเต็มที่ขอให้กินอย่างเดียวเถอะคือก็มีน้องๆคอยออกตัดหญ้าในช่วงนี้ก็
เออ แต่ของคุณเนี่ยมันคือเขาเป็น เหมือนคัดมาว่าอยู่ฟาร์มนี้กินเก่งทุกตัว
ก็
เออ
จริงๆแล้วมันก็พอเลี้ยงไม่รู้นะก็ถือว่าเป็นควายกินเก่ง
อืม อืม
แล้วถ้าถามว่าเลี้ยงตอนนี้โดยที่ผมอาจจะไม่ได้ใช้อาหารนะผมก็จะทดลองด้วยโดยการที่เราจะไม่ใช้อาหารข้นเลย
อืม อืม
ผมจะดูว่ามันจะสามารถจะไปได้ขนาดไหนแต่ถ้าตอนนี้เนี่ยก็คือถือว่าไม่ผอมนะ
อืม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  อืมอืมอืม
กำลังเป็นควายที่ถือว่าสมบูรณ์โดยการอ้วนโดยหญ้าแบบธรรมชาติ
วันใหม่เนี่ย ผมมองว่า มาแรง ตอนเนี้ยนะ
ด้วยความที่เขาเป็นเลือดอุทัยสูงๆจ๋าๆมันจะเป็นควายที่
อืม อืม เนี่ย
บางทีอาจจะมาช้าหน่อยเนื้ออาจจะมาช้าหน่อยแต่กระดูกโครงสร้างเขาจะมาเลยถ้าดูสังเกต
วัน คือโครงสร้างเนี่ยมันหายห่วงเลย
เนี่ย
สำหรับตัวเมียเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหอายุเท่านี้แล้วก็
อายุเพิ่ง 2 ขวบ
เออ
นิดๆ2 ขวบหน่อยประมาณ ควาย26 เดือน
เออ
26 เดือน
คือในวงการควายเนี่ยก็ยังถือว่า
น่าเลี้ยงไหมอ่ะ
เออน่าเลี้ยงมั้ย
ต้องอยู่ที่ว่าเราต้องถามตัวเองก่อนเราเลี้ยงเพื่ออะไร
เออ
สำหรับผมเองอ่ะผมถามตัวเองก็คือว่าผมเลี้ยงแล้วผมรู้สึกสบายใจ
อืม
วันหนึ่งเราก็อยากจะเป็น breeder ที่พัฒนาจากควายอ่ะสมมุติมีหลายไซส์หลายไซส์หลายเกรด
อืมอืมอืม
มีแม่เบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่160
อืมอืม
แม่150 140กว่าๆอะไรเงี้ยอยากไปตามจินตนาการผมในความของความเป็นผมนะ
อืม มันยังสนุกกับการ breeder อยู่
สนุกกับการ breed ในการ
อืม
breed ตามจินตนาการว่าเอ้ย
อืม
นี่ตัวนี้เข้าตัวนี้ไปยังไงสำหรับผมเอง
อืม อืม พอลูกมันออกมาเหมือนที่เราคิดไหม
ใช่
อืมอืม
นั่นแหละมันเป็นไปตามจินตนาการของเราเราสนุกกับตรงนี้
อ่า อ่า
สำหรับผมนะแต่สำหรับของคนอื่นผมก็ไม่รู้ยังไงว่าที่เข้ามาเลี้ยงควายเพื่อคุณต้องถามตัวเองแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมยืนยันในจุดยืนของผมก็คือว่าผมเลี้ยงผมตั้งใจที่จะ
อ่า อืม อ่า
breeder ออกมาตามจินตนาการเพื่อให้ลูกควายของเรา
อืม เราไม่ได้มองเรื่องมูลค่าใด
ออกมาอยากเอาควายที่เกิดจากคอกเราลูกควายที่เกิดมาเนี่ย
ๆอืม
สามารถไปเดินสนามกับเขาได้
อ่า
หรือถ้ามีคนสนใจอยากจะแบ่งก็แบ่งปันได้เราแบ่งตามเนื้อผ้าตามคุณภาพของควายเรา
อืม อ่า
แค่ตามนั้นเอง
เราพยายาม
ก็คืออย่าราคาอย่าไปตั้งคือตั้งเนี่ยเขาไม่ขายแต่บางทีควายคุณภาพมันเท่านี้แต่เราไปตั้งราคาแบบอย่างนู้นหรือไปโปรโมทราคาเกินจริงในราคาที่ซื้อขายกันเนี่ยมันจะทำให้
อ่า
มันเพี้ยน ราคาวงการมันจะเพี้ยน
แล้วพีพัฒน์ฟาร์มอยากจะเป็นโชว์รูมที่มีหลากหลาย
หลากหลายหลากหลาย
ให้ ได้ให้เลือกกัน
แต่จริง ๆ แล้วมันเกิดจากความที่เราเลี้ยงแล้วเราฟินของเรามากกว่าในการที่จะ
อ่า
ดูควายเดินกินหญ้าแล้วก็จินตนาการว่าเฮ้ย
อืมอืมอืม
ควายของเราที่เลี้ยงไว้เนี่ย
อืม
มันต้องไปต่อยอดเพิ่มตรงนี้ต้องแก้จุดด้อยเติมจุดเด่นอะไรตรงไหนยังไงบ้างมากกว่า
อืม อืมอืมอืม
ก็ให้มันสนุกกับการเลี้ยงควายครับเลี้ยงแล้วต้องมีความสุขเลี้ยงแล้วเครียดมันก็ผมว่ามัน
อืมอืม อืม ตอนนี้ก็เรียกว่าตัวเมียคุณนี่ประมาณ10 ตัวแล้วนะ
รวมๆแล้วก็น่าจะ
อืม
10กว่าแล้วมั้งครับ ถ้าอยู่หลาย
10
ๆ ที่เนี่ย
อ๋อ
อันนี้
มีกระจัดกระจายอยู่
ที่นี่อันนี้5
อ่า
นู่น6 7 8 9 10
อ่า
อ๋อมีบอระบืออยู่อีก
มีบรบือตัวใหม่อีกตัวหนึ่ง
<laughs> มีบอระบืออีก2ตัวมีแม่ของเหมยหลินครับ
อ่า
มีแม่เหมยหลินกับน้องเหมยหลินอีก2ตัวเป็นเผือก
เออใช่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 
12ตัวแล้ว
โอ้โห
ตั้งใจมีควายเดินในให้มันเต็มทุ่ง
อ่า
เต็
เต็มเต็มทุ่งสวยงามเวลา
มทุ่งสวยงาม
ใครที่แวะเวียนมา
ครับ
ในที่ฟาร์มก็สามารถแบบว่ามีดูมีกิจกรรมให้ดูมีให้ทำ
ใช่บางทีเด็กๆก็ขับบางทีเด็กกรุงเทพอ่ะ
อ่า
บางที
ไม่เคยใกล้ชิดควายขนาดนี้
อยาก ขับมาปุ๊บเดียวชั่วโมงนิดๆเอามาดูควายอยู่ใกล้ๆก็เขาก็สามารถจริงๆควายเขาจะอยู่ใกล้ๆกับเราเนี่ยสามารถอยู่ใกล้ๆกันขนาดนี้แหละ
อ่า อ่า อืมอืม
อยู่ใกล้ๆเดินไปเดินมาอยู่ไปรั้วบ้าน
อืม อืม
แต่เหยียบท่อแตกดีจังเลย
โอ้โห
<laughs> แต่ไม่เป็นไรในโซนนี้จะไม่มีท่อมีแค่หญ้ามีอะไรเงี้ยก็โอเค
อ่า อ่า ฝากถึงคนที่อยากจะอยากยังมีความสนใจในวงการควายอยู่
ครับก็
คุณ มีคำแนะนำไหม
ดูเยอะๆ
ดูเยอะๆ
ดูหลายๆที่จริงเป็นไปได้ดูไปดูในที่สนาม
อ่า อย่า อย่า
ประกวด
อย่าใจร้อนรีบซื้อ
อย่าใจร้อน
อืม
ก็ ดูหลายๆที่ก่อนดูตาม
ดูและก็ศึกษา
ศึกษาก่อนศึกษาหาความรู้ก่อน
อืม อืม
แล้วก็ดูว่าเรามีพื้นที่ไหมมีเวลาไหม
อืมสำคัญนะ
แล้วก็ไปดูในว่า
มีเวลาใส่ใจกับเขาไหม
ใช่ถ้าทางที่ดี
อ่า
ไปคุยกับผู้รู้
อ่า
แล้วไปที่สนามว่าแนวทางการพัฒนาของควายเนี่ยไปในทางไหน
อืม คือไปสนามเนี่ยบางคนคิดว่าเฮ้ยไปทำอะไรไปดูสวยงามเนี่ย
ฝึกตาตัวเอง
คุณไปดูตอนที่เขาประกวดและคุณไปดูตอนกรรมการเขา ให้เหตุผลว่าทำไมตัวไหนได้อันดับที่เท่าไหร่
ให้เหตุผล ครับ
อันนี้แหละคือวิชาทั้งนั้น
และนอกจากนั้นในงานก็จะมีการโชว์พ่อพันธุ์สายพันธุ์ต่างๆซึ่งให้ไปเห็นว่าผ่านตาแล้วเนี่ยเราพอเราดูของดีๆเนี่ยผ่านตาแล้วตาเราเนี่ย
อ่า โอ้ ใช่
ตาเราดูของดีแล้วให้ตาเรามันชินแบบนั้น
อืม อ่า
ตาเรามันไม่หลอกเราหรอก
อ่า
นะครับ นั่นแหละครับก็ขอให้จริงๆแล้วอยากให้ทุกคนเลี้ยงควายอย่างมีความสุข
อืม
นะครับ
เพราะตอนนี้ก็หลายฝ่ายนะพยายามผลักดันให้ควายเนี่ยเป็นไประดับโลกอยู่ตอนนี้ควายไทย
ผลักดัน นะให้เป็นเหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยเราเป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทยซึ่งจริงๆแล้วควายเนี่ยควายไทยเป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทยอยู่แล้วแต่จะผลักดันให้กับสากลได้รู้จักมากขึ้น
อ่า อืม อืม ใช่ อืม
นั่นแหละครับ
อ่ะ ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามคลิปของเราในวันนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์ให้หน่อยกดแชร์ให้หน่อยนะครับ
ครับ ครับ อยากจะให้เราถ่ายอะไรก็บางทีก็คอมเมนต์มาได้
คอมเมนต์มาเลยนะครับ
นะครับ
ก็แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่คลิปเราไม่ค่อยต่อเนื่อง ก็อยากจะทำเยอะๆอยากจะทำเดี๋ยวจะกลับมาทำให้เต็มที่แล้ว
จริงอ่ะ
ขยันขยันขยัน
ขยันมานะแต่ไม่ค่อยมีคลิป
เนอนั่นน่ะเดี๋ยว
ขยันมาจริงๆเนี่ยมากันอาทิตย์ละ 2-3 วันนะ
ครับครับเจอกันบ่อยกว่าเมียอีกครับ
แต่
<laughs> โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ติดตามช่องน้ำรพีภัทรของเราด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
โปรโมทราคามันจนเกินไปหรือว่าตั้งราคาจนเกินคุณภาพข
อ่า อ่า
องควายเนี่ย
อืม
มันก็
ถ่ายงานไม่ปิดเสียง ฮัลโหลครับ
คัดกันนะ